นี้เกี่ยวกับการเชื่อใจตัวเองและเข้าถึงตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ ผู้พูดบอกว่าในโลกปัจจุบันการเชื่อใจตัวเองนั้นยากเพราะมีเสียงรบกวนมากมายบอกคุณว่าควรเป็นใครและควรทำอะไร แต่ถ้าคุณสามารถปิดกั้นเสียงรบกวนเหล่านั้นและฟังเสียงภายในของคุณ คุณจะพบกับความสงบสุขและอิสรภาพ การเชื่อใจตัวเองเป็นมากกว่าแค่ความรู้สึกที่ดี มันคือการเชื่อในภูมิปัญญาที่เป็นส่วนหนึ่งของคุณ เข็มทิศภายในนี้จะนำทางคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผู้พูดพูดถึงคาร์ล จุงที่กล่าวว่าวิสัยทัศน์ของคุณจะชัดเจนก็ต่อเมื่อคุณมองเข้าไปในหัวใจของคุณเอง เมื่อคุณเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาภายในของคุณ คุณจะเข้าถึงพลังอันทรงพลังที่สามารถช่วยให้คุณเติบโตและพบกับความสงบสุข การเชื่อใจตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป โดยเฉพาะในสังคมที่บอกคุณอยู่เสมอว่าควรเป็นใครและควรทำอะไร แต่ถ้าคุณสามารถเอาชนะความสงสัยและความกลัวของคุณ คุณจะพบแสงสว่างภายในของคุณและมันจะนำทางคุณไปสู่การค้นพบตนเอง ผู้พูดยังบอกอีกว่าการฟังเสียงภายในของคุณคือกุญแจสำคัญในการเป็นตัวของตัวเอง สังคมเต็มไปด้วยบรรทัดฐานที่เราควรปฏิบัติตาม แต่การปฏิบัติตามความคาดหวังเหล่านี้อาจทำให้คุณสูญเสียตัวตน คุณลงเอยด้วยการแลกเปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงของคุณเพื่อภาพลวงตาชั่วคราวของการเป็นส่วนหนึ่ง ความสมหวังที่แท้จริงมาจากการใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ด้วยการยอมรับตัวเองและสอดคล้องกับตัวตนภายในของคุณ คุณจะพบกับความสงบภายในคุณจะเริ่มติดตามความหลงใหลของคุณและใช้ชีวิตที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ผู้พูดยังบอกอีกว่าการเชื่อใจเสียงภายในของคุณคือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของคุณ ตลอดประวัติศาสตร์มีหลายคนที่กล้าเชื่อสัญชาตญาณของพวกเขาและสร้างเส้นทางของตัวเอง พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะพวกเขาฟังเสียงภายในของพวกเขา ผู้พูดพูดถึงรูมีกวีและนักปราชญ์ในศตวรรษที่ 13 ซึ่งฟังหัวใจของเขาและติดตามการเรียกร้องทางจิตวิญญาณของเขา ดาไลลามะเป็นอีกตัวอย่างของคนที่เชื่อในภูมิปัญญาภายในของเขาและไม่เคยลังเลจากความเชื่อของเขา จิตวิญญาณของคุณรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อรักษาตัวเอง แต่คุณต้องปิดกั้นความคิดของคุณเพื่อฟังมัน เมื่อคุณทำตามภูมิปัญญาภายในของคุณ คุณจะเริ่มค้นพบตัวเองและได้รับพลัง คุณเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครที่คุณสามารถค้นพบได้โดยการฟังเสียงภายในของคุณ การปล่อยวางความต้องการการอนุมัติจากผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญเพื่อใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เมื่อคุณอ้างสิทธิ์ในความเป็นตัวของตัวเอง คุณจะหยุดมองหาการยืนยันจากผู้อื่นและพบกับความสมหวังจากภายใน การใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ต่อตัวเองยังนำมาซึ่งความสงบภายใน คุณหยุดวัดความสำเร็จของคุณกับผู้อื่น และเริ่มเพลิดเพลินกับการซื่อสัตย์ต่อค่านิยมและความฝันของคุณเอง ผู้พูดบอกว่าการฟังเสียงภายในของคุณทำให้คุณสอดคล้องกับการไหลเวียนของพลังงานของจักรวาล ค้นพบจุดประสงค์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งที่หลายคนกำลังมองหาเพื่อรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา การสร้างความเชื่อมั่นในตนเองเป็นการเดินทางค้นพบตนเองอย่างต่อเนื่อง มีนิสัยบางอย่างที่สามารถช่วยให้คุณเชื่อมช่องว่างระหว่างคุณกับภูมิปัญญาภายในของคุณ การทำสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีปฏิบัติที่สำคัญที่สุดในการพบกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ การทำสมาธิเป็นวิธีเชื่อมต่อกับตัวตนที่ลึกซึ้งที่สุดของคุณและสร้างความเชื่อมั่นในตนเองที่แข็งแกร่ง เป็นวิธีปรับแต่งให้เข้ากับคำใบ้ที่ละเอียดอ่อนและความรู้สึกของไส้ของคุณ ในพื้นที่ที่เงียบสงบนั้นคุณสามารถได้ยินตัวตนที่สูงขึ้นของคุณดังและชัดเจน